ามผลไม้ที่หมอไม่เคยคายเม็ดทิ้งนะฮะผลไม้สามอย่างนี้รสหวานอร่อยด้วย แล้วก็เมล็ดมีประโยชน์ด้วยนะฮะสรรพคุณของเมล็ดเนี่ยเดี๋ยวจะหมอจะขึ้นให้นะฮะโชว์ด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผลไม้ชนิดที่หนึ่งนะฮะ คือแตงโมนะฮะแตงโมนอกจากเนื้อรสหวานนะฮะอร่อยแล้วเนี่ยเนื้อก็มีประโยชน์นะในการบำรุงโลหิตในการระบายเนี่ย เมล็ดเขานะฮะ ยังมีสรรพคุณโดดเด่นมากนะครับ ช่วยลดความดันนะฮะต้านอนุมูลอิสระนะหลายอย่างมากนะครับสรรพคุณนะฮะแตงโมนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยคือองุ่น องุ่นองุ่นดำองุ่นแดงองุ่นขาวได้หมดนะฮะคือเมล็ดของเขาเนี่ย มีอยู่ในงานวิจัยด้วยนะว่ามีสรรพคุณมากมายนะครับ เมล็ดองุ่นก็ไม่แพ้กันฮะไม่แพ้แตงโมนะสรรพคุณดีมากนะครับ ซึ่งหมอก็ไม่เคยคายทิ้งเคี้ยวตลอดนะ ส่วนตัวที่สามเนี่ยคือมังคุด มังคุดนะฮะคนส่วนมากก็เนื้อหวานนะ คือคนคิดว่าเปลือกมังคุดมันมีรสฝาด แบบแก้ท้องเสียได้เนี่ย แต่เมล็ดเขาเนี่ยมีสารสำคัญนะฮะ เพียบเลยครับนะฮะในเมล็ดมังคุดนะฮะก็อย่าคายทิ้งอย่างนั้นฮะทั้งสามอย่างนี้นะ เมล็ดแตงโมเมล็ดองุ่นแล้วก็มังคุดไม่คายเม็ดทิ้งนะฮะเคี้ยวไปเลยฮะอร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วยนะฮะก็ฝากเอาไว้ฮะผลไม้สามอย่างนี้เอ่อถ้าไม่คายเม็ดเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์มากกว่าที่คายทิ้งนะฮะฝากไว้ครับผลไม้สามอย่างไม่ควรคายเม็ดทิ้ง